สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน nooknand ดอท คอม นะคะ จะมารีวิวตัวมาร์คแบบแพ็คเซตใหญ่ค่ะ หนึ่งแพ็คนะคะ มีถึง สี่สิบ แผ่นเป็นแบรนด์ของ Kose Clear Turn ค่ะ เป็นมาร์คที่ได้รางวัลด้วยนะคะ ว่าเป็นสินค้าขายดีค่ะ ในกลุ่มของมาร์คแบบใช้ทุกวันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะ คุณสมบัติค่ะ เป็น Mask Clear Turn Moisture X Rice Mask A นะคะ เป็นมาสก์ที่รวมคุณสมบัติ หก ประการไว้ในหนึ่งเดียวนะคะ ทั้งแบบเนื้อโลชั่นน้ำเซรั่มน้ำนมนะคะ รวมทุกอย่างไว้ด้วยกันเลยค่ะ สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ รุ่นนี้นะคะ เน้นการลดริ้วรอยโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ที่มีผิวแห้งกร้านก็สามารถใช้ได้นะคะ สินค้าของทางร้านนะคะ จะมีอย.มีสคบนะคะ หนึ่งแพ็คใหญ่เนี่ยมีถึง สี่สิบ แผ่นค่ะลูกค้า เป็นมาสก์ชนิดใช้แล้วทิ้งนะคะ เมื่อมาสก์เสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องล้างหน้าออกนะคะ พอมาสก์เสร็จแล้วปุ๊บ ลูกค้าก็ใช้มือนะคะ นวดวนให้ครีมซึมเข้าหน้าได้เลยค่ะ เป็นมาสก์แพ็คใหญ่มากค่ะ